โอเคครับ ก็ขอสวัสดีชาวไมน์คราฟทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ใน Creeper Land มั้ง นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มัน เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ ที่ชื่อว่า Creeper นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วบัสคุงมายังก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ อ้าว ใครเนี่ย Master World ไม่รู้ครับ หาบัตรคุงอย่างเดียวครับ ดูบัตรคุงก่อน นี่ไม่ใช่บัตรคุงแน่นอน นะ One is a YouTube I is Thai เลย I is Thai ผมเป็นคนไทยอ่ะ เฮ้ย บอลคุง มาได้ไงเนี่ย บอล มา ได้ไง อ้าว ผมทัวร์กับบาสคุงนะฮะ ไม่ได้บอลคุงนะ บอลคุงมาได้ไงเนี่ย บาสคุงล่ะ นะ เอาค้าง โอ้ บาสมา ไหนอะ ไหน อ้าว นี่ไงบาสคุง โอ้โห เปลี่ยน skin จนจำไม่ได้เลยฮะ เปลี่ยน skin โอ้โห นะ หูฟังสีแดง ดูผมดิ หัวฟ้า หูฟังสีดำนะ โอ้ ค้าง โอ้ ดู skin ผมดิ ไม่เท่เลยอ่ะ ดู skin พวกนี้ หน้าแม่งเท่ดี โอเค เลย ทัวร์เซิร์ฟ แหม เวลามี15 นาทีนะฮะ อันนี้ ทำเซิร์ฟ <laughs> ทัวร์ดิ ทัวร์ เซิร์ฟ เขียนผิด ไป ก็มาเริ่มกันเลยนะ แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือบาสคุงก็ได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นป้ายวาร์ปต่างๆครับวาร์ปฟอเรนนะฮะ แอร์อาร์สปาอะไรเนี่ย มาสเตอร์อะไรไม่รู้นะฮะ อันนี้อะไรอะ แบทเอาอะไรเนี่ย แบทเพลเยอร์นะฮะ แบทเพลเยอร์ คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ สองสอง ไม่มีอะไรก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมินิเกมนะฮะ ให้กระโดดเล่นนะ ปึ๊บ นะ เนาะ ป๋าทำได้เปล่า ป๋าทำได้เปล่า <laughs> เฮ้ย แม่งมีคนทำได้เลยวะ อึ๊บ ไอ้ตรงนี้ติดวะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ตก ตรงนี้มันยากป่ะ โอ้โห ดูคนนั้นอะ เอาตกเหมือนกันนะครับ โอเค ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ตกนะ ก็ไม่เลยละ ตรงนี้เป็นอะไรครับ เอา กระตุกติดดิ เอา เดินไปไม่ได้ เอา เป็นไรฟะ เซิร์ฟเป็นไรหรือเครื่องเราเป็นไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ ตรงนี้เป็นที่เก็บ diamond เหรอ ขุดได้ไหมเนี่ย นะ รู้สึกเราจะโลภมากแล้วตอนนี้ ขุด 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 ใช้มือขุดเอา ขุด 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 ถุย นะ ติดใยแมงมุมเลย โอ้โอ้โอ้ เอาหวัดดีเพื่อน แหม ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ถุย เพื่อนเราไม่หน้าตาอย่างนี้ฮะ มา เขาก็เคลียร์เซิร์ฟให้มันโล่งนะฮะ แล้วก็ใส่แร่เข้าไป นั่นทำไมมันย้อนกลับมาเนี่ย นะ อารมณ์เสียเลย นะ เนี่ย เขาก็เคลียร์นะฮะ ให้มันเห็นแร่นะฮะ เห็นแร่ต่างๆนะฮะ ส่วน diamond นี่ผมว่าเขาเสกมานะ diamond ผมว่าเขาเสกมา เซิร์ฟนี้แม่งกระตุกจัง ที่เห็นบาสเปล่า บอกเลยเห็น นี่ไงบาสเนี่ย ไอเนี่ยบาส บาสคุง Ballkung34 โอเค นะ ตรงนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟฝรั่งนะ โห ผมไม่ค่อยเจอเซิร์ฟไทยเลยอะ IP นี่แบบ แป๊บครับ ปรับเลยแป๊บครับ นี่ ลืม เอามองไกลขึ้นนะ เซิร์ฟไม่โหลดว่ะ แม่ง map ไม่โหลดจริงๆด้วยว่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย ไหม กราฟิกอะ map แม่งไม่โหลด กราฟิกดิ ปิดตรงนี้ไว้ก่อน โอเค ปิดกราฟิกละ จะได้ไม่ lag อยู่ไหน เดี๋ยวผมไปหากันละกันนะฮะ ก็อยู่แถวนี้แหละ นะ คูณ ทับ TP อันนี้ไงอยู่เนี่ยไง เฮ้ยค้างว่ะ มา นายอยู่นี่เพื่อนนะ น้องคนนี้ทำไม เอ้ยเอ้ยมีคนให้ชุดหน้า มีคนให้ชุด ชุบนอ เนาะ thank you ก่อน thank you ก่อน T H A มั้ง T H A K T H A C K โอ้จำไม่ได้อะ แทง แทงอยู่ หาย คนที่ชื่อสตีฟ แทงอยู่ ถุย ผมไม่เก่งอังกฤษ ผมไม่เก่ง อังกฤษ มีคนไทยเปล่า อุ้ยมี Getting Wood ด้วย แม่ คนไทยเปล่า ใส่กรอบเพชรอยู่คนเดียวนะฮะสองคนนั้นยังไม่ได้ใส่กรอบเพชรนะฮะ ตอนนี้ ติดอะไรวะ เฮ้ย เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ปึ๊บ ฟับ ปักอยู่ อะไร เซิร์ฟฟลาเซีย เดินไม่ได้ ออกไปเลย ขอ ออก เซิร์ฟ แล้วเข้าใหม่ โอเค ไทยเหรอ ครับ มา อัด คลิป ด้วยกัน เถอะ มา ชวนคนอัดคลิปครับ ออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะฮะ ก็ ทำไมมันให้ register ใหม่วะ แล้วก็ register ใหม่เลยฮะ register โอเค โอ้โห มา โอ้โห กระโดดเล่นกันเลย อ่ะ Survivor O นะฮะ โอเค แม่ ทัวร์ เซิร์ฟ หมดยัง จะได้ จบคลิป นะครับ มา โอ้โอ้กระตุก ให้ skin เท่าไหร่ 1 ถึง 10 เอาเป็น 5 ก็แล้วกัน มา วาร์ป ไม่วาร์ปครับ เสีย เวลา แคสเกม นะเฮ้ย ทำไมได้บล็อกเพชรกันน่ะ โอ้ ทำไมมันได้บล็อกเพชรกัน ทำไมตุ้มไม่ได้ อ๋อ มาซื้อเนี่ยเอง ตังพอไหมเนี่ย เนาะ 20 พอด้วย เพิ่งเข้าครั้งแรก เนาะ มารวม กัน จะ จบคลิป แล้วไป ดู คลิป ที่ NadThaiGamer ใช่วิดี channel โอเค ก็มารวมกันที่จุด spawn นะครับ ฝาก channel ด้วย เนาะ ฝาก channel ด้วย ชื่อ อะไรครับ นะจะจบคลิปทั้งที่ จบคลิปจบคลิป จบจบ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ส่องบอลซ่าๆส่องบอลคุงไปก่อนนะฮะ โอเค นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ